ตายตายเก็บ
โดนโดนฮอลลี่สุดยอดเหรอ
ตาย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 ยิงโล
ขึ้นมา
ตายไอ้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 ตายขึ้นขึ้นขึ้น
ตายไอ้ตาย
ตายตายโนตายตาย
ตาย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 โอ้ยเหลือตัวนึงไอ้เหี้ย
ตายเฮีย
ตาย
หมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีอีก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 ข้างชั้น
เจิดเจิดกูไปช่วยแล้วเจิดเจิด
ไอ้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 ของใต้ไอ้ของใต้
ไม่มีแล้วเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วไอ้เจิดไปเก็บของ
กูสอยตายไปเลยไอ้อะอาเซลสอยตายแล้วเก็บเรื่องของ
ไอ้เจิดไปเก็บของด้านบนไปเก็บของด้านบนมึงไปเก็บของด้านบน
เก็บของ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 
เก็บ
ไม่ได้กระเป๋ามาแล้วพี่
มึง เฮียเก็บหมดจ้ะเฮียเก็บให้หมดเลยเฮีย
ยังไม่ได้เก็บเก็บไปเก็บข้างบนไปเก็บข้างบนไม่มีกระเป๋าใครมีกระเป๋าไปเก็บเลยจะดักให้
มาใครได้เก็บคนหนึ่งไอ้เจิดมาเก็บดิเจิดมาเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้วพี่เก็บอยู่
ไปเก็บเออใจเย็นไปไปเก็บข้างบนเก็บเลยเก็บเลยมีเวลาตัวอยู่
ผมดีนะผมดีนะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บไว้เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
เจิด
เย้หมดแคนยัดแม่
มีโล่วะ
เก็บให้หมดเลยไอ้เจิดเก็บด้วยมึงช่วยเก็บเลย
หลายแคนจังวะ
เฮ้ยเฮียตรงนี้ก็มีอีกตรงนี้ก็มีอีก อย่ามาอย่าเข้าไปก่อนดิ
ไม่ทันละ
ตาย
ไป
รอก่อนเจิดไอโนรอก่อน
สองตัวสองตัว
ไม่ไหวใจมันเลือดร้อน
เลือดร้อนมันก็ตายมึงอะใจร้อนนอนที่แคบรู้จักปะไอโนมึงมีโล่ป่ะมีโล่เยอะป่ะ
โอเค มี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 
ขอขอหน่อยโล่อะโล่เยอะๆอะเร็วเข้ารีบตัดสินใจ ไปมึงรอกูก่อน
เฮ้ยพี่กันพี่กัน
ไอเจิดเร็วเข้าดิไม่ต้องมึงมาเล่นก่อนเนี่ยพากันเล่นหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่ต้องเคลียร์นะเนี่ยตัวไหนตัวไหนอีก
เอาดิ โอ้โหไม่น่าทำเป็นวิ่งเลย
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไอเจิดอยู่ไหนวะ
นี่ไงพี่ข้างโรงพยาบาลผมล็อกอยู่
อาคาเดมี่
โอ้โหแม็กกูเนี่ยไอ้เหี้ยใจเย็นดีครับคุณน้องคุณน้องใจเย็นๆดีครับคุณน้อง
โอ้ตายเฮียพี่ ไม่ใช่พี่พี่ก็ใจแบบพี่เรามันซ้อนกันนะเมื่อกี้เราเล่นซ้อนกันด้วยพี่ชาย
ไม่ ไอโนอ่ะใจเย็นน้องใจเย็นนะน้องเข้าใจป่ะกูหมั่นไส้เหี้ย
บ้านแดงเกิดบานเลยเหรอ
เอ้าโง่ไปดิควายเฮ็ดแม่แคนเหี้ยอะไรวะ
ตายปะ
เฮียเฮียเล่นนะเอ้ยเฮียเฮียเล่นบ้านเล็กนะ
มาอะไรกันบ้างข้ามมาก่อนข้ามมาก่อนหลังบ้านเข้าไปเจอเอาบ้านหนึ่งก่อน
อ่า
ฟังโลเล่นเลยโลเล่นเลย
กลับมาเยอะ my save my save my save ตายตายตาย my save ตาย
เจ้าเจ้าเจ้าไอโน ออกมาเก็บของ
แม็กไม่มีพี่กันแม็กไม่แม็กกูไม่มีเก็บใส่เก็บแม็ก
มึงออกมาเก็บของมึงทิ้งปืนแล้วมึงเก็บ ไอ เอ็ม ไอ เร็ว
ไม่ได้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 แม็ก
โอ้ยบ้านบ้านสองชั้นพี่บ้านชั้น
เดี๋ยวเราต้องได้เจ็ด
เดี๋ยวตาย ตายไอ้เหี้ยได้โอ้โหไอ้เหี้ยโอ
ตาย้ตาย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 
เหนื่อยอ่ะ
ถอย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  ถอยเข้าบ้านดำเมือง ตาย
เอาดิเหี้ย ทำไมวะมันทำไมมันมันอยู่ไหนโน
อบต
ตายหนึ่งตายสอง
โอเคเดี๋ยวน้องกูล่อให้เฮียคงคงต้องเป็นกูอ่ะไอ้เฮียเก็บอ่ะกูล่อให้ขนาดนี้กูเอาอย่างเดียวครับกูพูดต่อ
สองระเบิด
เอาแม็กมาเสิร์ฟหน่อยแม็กมาเสิร์ฟหน่อย
เนาะแล้วจะยิงใครวะวันเนี้ย
ไม่ต้อง
โอ้วิ่งก็หมดเฮ้ยจะไปรับทันปะเนี่ย
เฮ้ยมีคนชาร์จมีคนชาร์จกูแก่นกูแก่นกูชาร์จเจ็บแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายนี่ไงเอ้ยเอ้ยต้นไม้อันนี้ยิงพี่ เฮ้ยน้องเห็นปะฝั่งมึง
อ้าวล่วงดิครับ
ตายตายกูมืด
รอรอรอเจอเจอเจอไอโนไอโนไอโนเจอเจอเจอด้านล่างบันไดไปได้
ตายหมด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 
ตาย
โน้พี่เก็บนะ
เคลียร์เคลียร์ออกได้บ้างเคลียร์ออกได้บ้างเดี๋ยวผมไป
พี่พี่กัน กันเคลียร์เลยพี่กันเคลียร์เลยเลย
โอเคโอเคมาเก็บมาไอ้เจิดเจิดพร้อมมามาเก็บดิ
พี่แกนมามานี่มานี่มานี่
มาพี่แกนเก็บเลยพี่แกนเก็บเลย
พี่แกนเก็บเลยเร็วเร็วดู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 
ต้อง ต้องไปหมดอ่ะมันต้องไปหมดต้องไปหมดมาช่วยเก็บหน่อยตรงด้านด้านหลังอ่ะ
พี่เคลียร์ออกไปให้ไวพี่ผมมาเติมแล้ว
ต้องไปหมดเร็ว
บ้านแดงเข้าหนึ่งบ้านแดงเข้าหนึ่ง
เฮ้ยบ้านแดงบ้านเคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์ออกแล้วมันไปเติมเรื่อยๆนะ
ตายหนึ่ง
สี่ตัวสี่ตัวไปเติมมานะ หน้าวิ่งไปหลังบ้านแดงอะ
อ่อนไอ้เหี้ยไม่ไม่ไหว พี่แกนผมถอดของ
โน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 
พี่แกนถอนไปพี่แกน
กูกูไม่กูกู
ผมกำลังวิ่งไป
เฮ้ยโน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 มันมัน
ตาย
เฮ้ยเอ้ยระวังระวังพี่แกนหลัง
โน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 
มึงดิได้หมดดิไปดิได้หมดเลย
โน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  พี่พี่แกนเก็บดิ
ขอโล่ดิขอโล่
อยู่ไหน
เก็บก่อน
ไม่มีโล่วะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอเคน้อง
เก็บก่อน ด้านหลังนี่บันไดบันไดเก็บไป
ตุย
เต็มว่ะเต็มเต็ม
โนเดี๋ยว
ไปเลยพี่
พี่เล่นอยู่ฝั่งนี้นะ
โอเคหน้าบันดำมีหน้าบันแดงมี กูไม่มีโล่ไหวเหี้ยเล่นยาก
กูดินะกูดินะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
น้องเก็บดิได้มันก็เก็บเผลอ แต่มึงเก็บได้ก็เก็บเลย
เก็บไม่ได้ตอนนี้มันสถานการณ์ตึงเครียดจัดเลย
พี่โอ๊ตจะจะมอบดีๆไหมพี่โอ๊ต
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
พี่โอ๊ต
เอ๊ะ
พี่โอ๊ตจ๋าพี่โอ๊ตจ๋า
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
แป๊บพี่กูพังแป๊บพี่กูพัง
ว่าแล้ว
เอาตาย อย่าห้าวน้อง
ตายนี่นี่
ไอ้เจอตายไอ้กินตาย
เฮ้ยหน้าบ้านพี่แกนหน้าบ้านหน้าบ้าน
เออ
กำลังวิ่งไปข้างบ้านนะ
อยากคุยจังเลย
หน้าบ้านไหน โอ้โหแม่งบนอู่เฮียใครว่าบนอู่เนี่ยไอ้เฮียเอ้ยอยู่ทุกจุดเลยนะไบเล่นี่เล่นยากว่ะ
อยู่ไหนเรื่องในพอจุดไหนดิพอดิสหมดแล้วเหรออิ่มดิส
นอนแล้วจ้า พักนะพักนะตีฮอนตีฮอน
ไม่มีไม่มีกระเป๋าครับใครมีกระเป๋าบ้างเก็บไปแล้ว
แกนกูพัง ตายตายตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกจุดหน่อย